มือแล้วมืออื่นมือเฮือนี่นะครับผมมืออื่นก็เดินทางเข้าบ้านพักนะครับผมพักผ่อนร่างกายชาร์จแบตเติมแรงใจที่บ้านพักนะพี่น้องเนาะ พักผ่อนพี่น้องชาร์จพลังกับเจ้าของพี่น้องก่อนลุยงานยาวๆนะครับผมคิวงาน คิวงานเหลืออีกประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบงานพี่น้อง คิวงานนะครับผมเหลืออีกประมาณร้อยหกสิบงานนะครับผม รอเดี๋ยวจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผม อ่ะพี่น้องครับฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของอ่าเต้นคอตุ่มพี่น้องอันนี้เป็นเต้นคอตุ่มนะครับผมเต้นคอตุ่มเด้อพี่น้องเด้อเต้นคอตุ่มอยู่ข้างเวทีพี่น้องพื้นที่เรามีจำกัดนะครับวันนี้นะครับผม พื้นที่เขามีจำกัดพี่น้องนี่นะครับผม พื้นที่เขามีจำกัดนะครับผมนี่เลยพี่น้องอันนี้เป็นเต็นท์คอตุ่มนะครับผมแม่รอในกลุ่มแล้วรู้ใจในกลุ่มครับผมรอแล้วจ้าเจอกันนะครับผมอำเภอสมเด็จอากาศดีหนาว แม่นครับผมอากาศร่มเย็นสวยๆเลยพี่น้องอันนี้เป็นเต็นท์คอตุ่มนะพี่น้องเด้ออ่านี่นางเอกใหม่พี่น้อง นี่นะครับผม สวัสดีครับผมอ๋อเอฟแฟนคลับตัวยงตัวนี่ แชร์แล้วจ้ารอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมนี่แล้วพี่น้องบรรยากาศล้างหานเฮ้าพี่น้องครับผมตอนนี้แดนเซอร์นะครับผมกำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่พี่น้องกำลังแต่งหน้าแต่งตานะครับผมหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมจะออกไปฟอนเสิร์ฟเฮ้าเนาะพี่น้องเนาะทีมงานฟอนเสิร์ฟเฮ้าจะออกไปฟอนเนาะพี่น้องเด้อพี่น้องผู้ใดที่ยังม่อนกดบัตรซื้อตั๋วนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วได้ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านั้นนะครับผมสวัสดีครับบ่าวเบิร์ดสวัสดีครับผมพี่น้องครับผม นี่ พี่น้องนะครับผมพี่น้องอยาก เมื่อคืนนี้นะครับผมว่ามีกลุ่มปิดพี่น้องอยากเบิ่งว่าโอ้การแสดงล่ำเรื่องใหม่เป็นยังไงเนาะนะครับผมพี่น้องติดตามได้ที่แพรวธิดาแฟนเพจได้เลยนะครับผมเพจแพรวเพิ่นลงคลิปเดี๋ยวบาเบอร์จะแชร์มาเพจใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ อินแห้งพี่น้องเมื่อคืนนั่นตะลิตูนอรชอนแห้งพี่น้องครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ บรรยากาศหลังเวทีห้องพี่น้อง อันนี้บรรยากาศหลังเวทีนะครับผม นี่แหละครับผม พื้นที่มีจำกัดนะครับผมสุดนั่นก็เป็นกำแพงเลยพี่น้อง วันนี้เต็นท์ศิลปินกลางได้ไม่หมดนะครับผมกลางได้บ่หมดพี่น้องเพราะว่าพื้นที่บ่มีนะครับผมกลางได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง กลางได้ซ้ำนี่นี่ครับ อันนี้มันอันมันเป็นน้ำของอันห้องห้องน้ำไหม ใช่
ไปหาพี่แม็กได้ไงอ่ะ
ทางไหนเนาะ ทางนึงไหม นี่พี่น้อง อันนี้เป็นน้ำ น้ำมันหล่นไหมพี่น้องเดี๋ยวไปบ่ได้พี่น้องครับผมทางผมไปบ่ได้แล้วครับผมแชร์ให้แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมแชร์แล้วจ้าขอบพระคุณเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจครับจากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงเออ มาเบิดยางประทางผลก่อนพี่น้องท่านนี้บ่สามารถมาได้แล้วครับผม ทีมงานฟ้อนสืบกำลังแต่งตัวนะครับผมนี้แต่งหน้าแต่งตาพี่น้อง รอออกไปลำถวายนะครับผมแชร์แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมมาแล้วสวัสดีครับผมพี่น้องอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างด้วยพี่น้องเด้อกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดคืนนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านั้นนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่เข้ากลุ่มเด้อฝากเข้ากลุ่มนะครับผมเขาบอกเข้ากลุ่มมือแรกนี่ถ่ายอีกโดนนะพี่น้องครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมทุ่มเครื่องทีมงานฟอร์เสือบจอกพระลำถวายเด้อพี่น้องแสดงกี่ทุ่มจ้าคืนนี้เริ่มการแสดงนะครับผมทำการแสดงเต็มรูปแบบสองทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมสองทุ่มตรงโดยประมาณจบที่ตีหนึ่งครึ่งนะครับผมพี่น้องบางคนบอกว่าโอ้หมอลำอย่างเนาะคือลำบ่สอดแจงจักมือจักเทียแท้งานจบภาพพี่น้องครับผมหมอลำบ่ได้กำหนดเวลาเด้อพี่น้องเด้อทุกช่วงเวลานะครับผมทุกๆงานเจ้าภาพเพิ่นกำหนดเวลามาแล้วงานงิ้วงานหยังสิพี่น้องบางงานนี่ส่วนมากงานงิ้วจะเล่นไม่แจ้งนะครับผมงานงิ้วจะเล่นบ่แจ้งจะแจ้งเป็นบางหม่องเนาะพี่น้องเนาะงานงิ้วกระนวลนี่สอดแจ้งอยู่เมืองพ้นนี่บ่แจ้งพี่น้องงานงิ้วบ้านไผ่นี่ก็บ่แจ้งพี่น้องงานงิ้วท่าพระนี่แจ้งพี่น้องงานงิ้วสมเด็จนี่มื้อนี้ก็บ่แจ้งพี่น้องครับผมงานงิ้วแต่ละที่นะครับผมจะบอกคือกันนะพี่น้องเด้อบางสถานที่จะได้สอดแจ้งเพราะว่าข้างๆไม่มีโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับผมบ่ได้ติดชุมชนนะครับผมบ่ได้ติดแบบว่าพื้นที่ในเมืองพี่น้องเนาะส่วนพื้นที่บริเวณรอบนอกนะครับผมที่มีการจัดงานอยู่ก็สามารถสอดแจ้งได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมแสดงถึงกี่โมงครับตีหนึ่งครึ่งครับผมพี่น้องทางกลุ่มปิดมื้อแลงนี่ห้ามรับเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้ออยู่นำลูกหลานจนว่าวินาทีสุดท้ายเด้อพี่น้องครับผมจังอวยปิดหน้าจอลงนอนเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้จบที่ตีหนึ่งครึ่งนะครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับแม่ได้ดูแล้ววันไปถวายหอระฆังสนุกมากครับหัวเราะจนท้องแข็งมวนกักอรชรสวยมากครับขอบพระคุณนี่แม่หลายๆเด้อแม่เด้อขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่ครับผมขอบพระคุณพี่น้องสุขุสุก้นครับผมที่ให้การตอบรับเรื่องล่ำเรื่องใหม่ครับแม่ยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยบอดนกพงศกรรับบทเป็นอรชรส่วนบาวเบิร์ดนครินทร์รับบทเป็นอรพิมพ์เด้อพี่น้องครับนี่รอในกลุ่มแล้วจ้าจากระยองจ้าสวัสดีพี่น้องทางระยองครับผมสัญญาณชัดแจ๋วไหมครับผมอยากเห็นลูกชายนกเป็นอรชรแห่งจ้าเข้ากลุ่มปิดเลยนะครับผมพาไปดูอาอายหน่อยลูกอีหลาน้อยตอนนี้ครับผมพี่น้องอยู่หลังหานพี่น้องครับผมอยู่ในเต็นท์นะครับผมแชร์แล้วค่ะขอบพระคุณนะครับผมบรรยากาศหนางานตอนนี้กำลังคึกคักเลยพี่น้องคืนนี้คาดว่าคนน่าจะเต็มเดินพี่น้องคาดว่าน่าจะเต็มเดินเลยครับผมคืนนี้นะครับผมงานนี้อำเภอหนองสองห้องแจ้งค่ะเจอกันนะครับผมหนองสองห้องนะครับผมวันที่เท่าไหร่เนาะวันที่เท่าไหร่เนาะวันที่สิบเท่าไหร่นะครับสิบเก้าหรือเปล่าครับผมอำเภอหนองสองห้องงานงิ้วถ้าบาเบิร์จำไม่ผิดใช่ไหมแม่แม่ไม่ได้สิบเก้าป่ะครับผมถ้าบาเบิร์จำไม่ผิดครับผม ชอบดนตรีขอบพระคุณนะครับผมอยากเบิ่งอรชรได้ครับผมพบปอกันกับอรชรบนเวทีขึ้นนี่พี่น้อง พี่น้องผู้ใดที่เดินทางมาหอจอดถึงแล้วนะครับผมหาหมองอยู่หมองเศร้าด้วยพี่น้องเด้อหาหมองอยู่หมองเศร้าครับผมจับจอมองหาที่นั่งฟังผลสิเตรียมเราพี่น้องฝั่งนี้มีพื้นที่ว่างเด้อพี่น้องเด้อฝั่งนี้ยังมีพื้นที่ว่างนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่กำลังเดินทางมานะครับผมขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับผมมาเจอกันหน้าเวทีนะครับผม ลำลำเสียงโมโนผู้สากรขึ้นนี่ครับรอมอบความสุขกับพี่น้องแฟนกับแฟนเพลงเจ้าสมเด็จกาฬสินธุ์งานเหนียวขึ้นนี่มือสุดท้ายแล้วพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อชมฟรีพร้อมพี่น้องชมฟรีเด้อพี่น้องชมฟรี อย่าลืมไม่กระไรใจกันไรเด้อพี่น้องเด้ออาพี่น้องครับผู้ใดที่บ่สามารถเดินทางมาจนถึงบริเวณหน้างานใดนะครับผมกดลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านั้นนะครับผมบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทรับชมได้วันนี้วันเดียวนะครับผมส่วนพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่เข้ากลุ่มนะครับผม มื้อนี้นะครับผมบ่ได้เข้ากลุ่มพลาดเด้อพี่น้องเด้อรออีกนานเลยนะครับผมก่อนจะมีกลุ่มปิดนะครับผมอาพี่น้องครับผมคืนนี้ครับหมอลำเสียงมิวโนพงศกรครับทำการแสดงอยู่ที่งานงิ้วอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันสุดท้ายแล้วการแสดงเริ่มต้นที่สองทุ่มตรงโดยประมาณจบที่ตีหนึ่งครึ่งนะครับผมใช่จ้าสิบเก้าโอเคครับผมงานงิ้วหนองสองห้องสอดแจ้งสิบเก้าธันวานี้เจอกันแท้แน่นอนครับพี่น้องหมอลำเสียงมิวโนพงศกร พร้อมไปหาพี่น้องทางหนองสองห้องขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ คณะเสียงอีเบิร์ด <laughs> คณะเสียงคณะเสียงอีเบิร์ดกับเสียงอีดน คณะเสียงอีเบิร์ดกับเสียงอีบนนี่ล่ำเลืองไม่ยาลาบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นค้อนไว้ครับพี่น้อง อยู่ทางไหนอยู่ทางไต่เด้อโอ้สวัสดีพี่น้องทางไต่ครับผมแชร์แล้วจ้าขอบคุณนะครับ คณะเสียงอีเบิร์ดกับเสียงอีดน คณะเสียงอีเบิร์ดกับเสียงอีดนนี่ คณะเสียงอีดนนี่อยู่ที่ทางมั่นใจคีรีตัวพี่น้องอยู่ที่นาวัดทางทางขอนแก่นบุรีพี่น้องสำนักงานอยู่หนาวัดส่วนอีเบิร์ดนี่อยู่ทางสารคามพี่น้องทางคำเรียงสารคามนะครับผมคณะเสียงอีดนกับเสียงอีเบิร์ดนี่พี่น้องล่ำเลืองเมียลาบ่ได้ลูกสาวเป็นคอน